ไปครับ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับวันนี้ครับ ทีมงานโคกเมืองนะครับ อีแต๋นคันแรงครับผม บรรทุกมื้อนี้ 102 ก้อนนะครับ อีแต๋นนะครับ เครื่องคูโบต้า ZT 155 แรงม้านะครับ ออเดอร์มื้อนี้ประมาณ 400 ก้อนนะครับ 400 เกือบ 500 พุ้นละ แล่นไกลแน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้ ส่งบ้านบัว จัดหนักจัดเต็ม ข้ามคันแทสองคันเมื่อกี้ ข้ามท้อง ไปไป อีแต๋น โอ้ เป็นข่อยเลย มาถือว่ามีข่อย มีข่อยหน่อยนึงเลย อ้าย โอ้ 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 เรียบร้อยดี อ้าย โอ้ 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 โอ้โห เรียบร้อยดี โยกแฮงโพด งานเข้าแล้วได้
โอ้ อย่าลงคลิปด้วย หลายคนวะ เออ นี่ไงไฟสั่ง
งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว มันเป็นบักคนเนาะ
มันลงร่องพอดี แม่ง ไฟสั่งคว่ำเลย
มันเป็นร่องห้อยล้อรถเลย
ทางขึ้นแล้วมันขึ้นได้สบายแล้ว ถึงว่าบ่ขึ้นแล้ว เชือกออก เชือกยังไงออก
แม่นเตี้ยเลย
ไปไข่หมดเลยว่ะ เดี๋ยวผมมาถ่ายก่อน
ป้าเฮา บ่แม่นอะไรก่อนได้ดิ
แต่คอยพื้นพันนี้ พลิกเลยแล้ว เออ พลิกเลยล่ะ
<laughs> เรียบร้อยดีไปดิ เรียบร้อยดีครับ งานเขาแล้วมันนี้ <laughs> เดี๋ยวออก20ก้อนครับ จาก102ก้อนยงเทิงเหลือ ประมาณ80กว่าก้อนครับ เบื้องทางครับมันเป็นบักห้อยรถ ลงหนีเอาเมื่อกี้นี่ หน่อยเดียวหนึ่งตรงเนี้ย ทางมาเสมอกันทางมาเรียบเป็นหลุม เดี๋ยวถึงทางเขา โลภมากไร ทางก็บ่ดี ถ้าทางนี้ดีขึ้นได้ว่ามีปัญหานะครับ100ก้อนครับ แต่ว่าทางเป็นห้อยรถ เป็นหลุม <laughs> เสียเวลาไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับเอาเฟี้ยงขึ้น เบิ่งกันเอ็น เปิดหน่อย
คิดว่านี่
อักเอาพี่นะ ผ่านมาเลยมาเลย เรียบร้อยแล้วครับหอทีมไอ้นะครับ ส่งเฟียง อัดเทแรก102ก่อนครับรถขวม <laughs> เอามาส่งประมาณ80ก่อนนะครับ เที่ยวแรก ลงได้บ่
ไปไป พอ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 เขาไม่ได้ได้
บ่ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้ เอาลงกัน
เอาลงกันด้วยมาก็ได้
เออเอาลงเอาเทิงลงกัน โอเคพอไปเจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไว้สำนีก่อนนะครับ
มันจะยุบลงอีกได้ ด่ามันเงื่อน บ่ได้บ่